ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศในเช้านี้นะครับ คุณยายแป๊กว่าสันเถาะ พี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมช่องยูทูบในมื้อนี้นะครับ มาแก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ประจำวัดนะครับ หลังจากที่สมหวังแล้วก็ ถือว่าสมหวังแล้วก็มาแก้บนนะครับ ในวิหารเรานะครับ หลวงพ่อโสธรตรงนี้นะครับ มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้องนะครับ หลวงพ่อพระครูนะครับ ทางพุ้นเพิ่นนำมาประดิษฐานไว้อยู่วัดวังอุดม จังหวัดชัยภูมินะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปจำลองมาจากหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดโสธรวนารามนั่นแหละครับ นำมาแต่พุ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำวัดอีกนะครับ เป็นตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อยู่ในวัด อยู่ในอุโบสถก็มีนะครับ เป็นพระพุทธชินราช วันนี้พาครอบครัวมาถวายไข่เรานะครับ ถวายเขา หลังจากที่เฮาก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เฮาขอไว้แล้ว เฮาก็มาถวายไข่ละนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในบริเวณ เขาเอิ้นหยังล่ะ เขาเอิ้นว่าบริเวณวิหารของหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่พี่น้องเฮาได้ร่วมกันสร้างไว้นะครับ เบิ่งโดยรอบบริเวณ ก็บ่ทันได้ตัดหญ้าครับ ผู้ดูแลก็บ่ทันได้ตัด โอ้ย นกพิราบก็เลยเนาะ แต่มันหลายเนาะ สกปรกคักวะ บริเวณหน้าวัดครับ อันนี้หน้าอุโบสถ หน้าอุโบสถ นกพิราบมันหลาย มันก็เลย วิหารก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จดอกครับ พี่น้องครับผม ยังมีต้องใส่แอวขันใส่หยังอีกหลายอยู่ครับ ว่าได้มีเงิน คันเว้าถึงยังประวัติหลวงพ่อโสธรที่มาประดิษฐานอยู่นี่ ก็ถือว่าพี่น้องเฮาก็ผู้ที่บนบานศาลกล่าวหรือผู้ที่ได้มาขอพรนะครับ จากหลวงพ่อก็ประสบความสำเร็จทุกคนครับ น้อยนักน้อยหนาที่บ่ประสบความสำเร็จนะครับ ในสิ่งที่มันดีนะครับ ที่ขอ เพิ่นก็เห็นอกเห็นใจ นะครับ พี่น้องเฮาก็ในหมู่บ้านก็ถือว่ามาสักการะบูชาอยู่เป็นประจำ วัดนี้แต่เก่านี่เป็นวัดป่าครับ เป็นวัดป่า เป็นวัดป่าแล้วก็เป็นวัดที่ขอแบบแปลนพระราชทานวัดพระราม 9 มาสร้างนะครับ แต่เนื่องจากว่าด้วยงบประมาณด้วยฝีมือบ่ถึงก็เลยดัดแปลงเป็นอุโบสถทรงไทยครับ แต่ก่อนเป็นแบบทรงแบบแปลนพระราชทานนะครับ ของวัดพระราม 9 ของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ที่เพิ่นพระราชทานมาให้ทั้งชั้นใต้นะครับ เทตั้งฐานราก ที่แรกว่าจะเฮ็ดเป็นแบบวัดพระราม 9 เนื่องจากว่าผู้ดูแลผู้เฮ็ดมันสร้างครับ อาจจะฝีมือบ่ถึง ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นรูปแบบของวัดทรงไทยเฮาครับ ก็แล้วเสร็จมาแล้วก็ฉลองแล้วครับผม ฉลองด้วยแรงศรัทธาพี่น้องเฮาเองนะครับ บ่ได้มีผู้ใดมาฉลองให้นะครับ พี่น้องเฮาซอยกัน มื้อนี้ก็มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ตัดหญ้าเด้อหัวหน้าเด้อ เอาให้มันเกลี้ยงๆ เป็นแปลนให้มันร่มรื่น ให้มันพอ ถ้ามันลาดพื้นได้ดีเนาะ บ่ลาดพื้นอ้อมเห็นบ่ ลาดพื้นบ่อ้อม เพราะว่ายามหน้าฝนมันก็สิบ่ได้ ยามหน้าฝนมันสิ เฮาลาดพื้นอ้อมนี่ ฝนตกน้ำลงมามันก็สิได้ไหลหนีออกมา มันสิบ่ได้ ใส่กระจกเบิดทั้งหลังครับ อ้อมเบิด ขาดอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันฉลองมณฑป ยังบ่ทันมีเงิน คันแม่นได้ เฮาเฮ็ดนี่นะ เฮาเฮ็ดไอ้ ออกมาจากเมตร เมตร 20 เนี่ย เอาเทปูนรอบนี่ เทปูนรอบๆ ทั้งนี้ก็เทปูนรอบ เบื้องด้านหลัง เพราะว่ามันสิบ่ได้สุด เพราะว่ามันเป็นพักครับ เป็นพักใหญ่โพดพุ่น นี่มันเป็นพัก นี่ฮะ คันเทปูนลาดนี่ การบ่ให้น้ำตกให้มันตกพุ่นแม่นบ่ เป็นไปรอบ เอา ไปแล้วละมาเนี่ย ธูปเบิดแล้วก็ขนของกลับ แม่ง ขนของกลับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อดอกนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลวงพ่อโสธร แล้วก็มาถวายไข่นะครับ มาถวายไข่เพิ่น ถ้าอยู่วัดโสธรอีหลีก็คือไข่กันนะครับ ผู้ใดสมหวังเพิ่นก็ อันนี้เป็นองค์แยกออกมาจากพุ่นนะครับ มาพุ่น พระพุทธรูปจำลองเอามาไว้อยู่วัดเฮา เพื่อให้พี่น้องที่บ่อยู่ไกล เดินทางไกลไปโพด วันนี้มาอยู่พี้ก็คือเก่าแล้วนะครับ อยู่ด้วยความเคารพแรงศรัทธาของเฮาคือเก่านะครับ ระลึกคือเก่าล่ะ คือว่าเป็นบริวาร เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่แป๊กวัดสันทอดนี่เด้อครับ คอยเฮ็ดไปคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่นะครับ คอมเมนต์ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เอาไข่ไปลูกละ ส่งไข่ก่อน ผมของเขากลับ ผมของเขากลับลูก